ผู้ที่เกิดเดือนมิถุนายนก็มารวมกันทำในวันนี้ วัดที่พร้อมโดยมีคุณโยมศรีสะอาดตั้งศรีเกียรติกุล คุณโยมสุนันทาภัทรานนอุภัย และคุณโยมพรทิพย์ศรีสุพรชัย นี้เมื่อเช้าเราสืบเนื่องต่อมาจนถึงวันนี้ คือในช่วงเพลก็ได้ถวายภัตตาหารเพลเป็นก๋วยเตี๋ยวมีน้ำดื่มนะมีน้ำดื่มน้ำหวาน ได้มาถวายพระภิกษุสามเณรทั้งหมดนะ พิธีถวายได้ทำไว้แล้วตั้งแต่ตอนเช้าเนาะไม่มีตอนนี้ก็ รับพร สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพ เตภวัตวันตรายโยสุขี เท คายุโกภวะภิวาทนาสีลิสเนจังกุล ปัจจายโน จัตตารโอ ธรรมาวาสุขัง ภาลัง